สวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมพี่แจ็ค วันนี้พี่แจ็คจะมาตามล่าเจ้า Entity ที่มีชื่อว่า Billy กันนะครับ เจ้า Billy จะมีหน้าตาแบบนี้นะฮะ ตัวของเขาจะเป็นสีขาวหมดทั้งตัว และจะมีดวงตาสีดำสองดวงนะครับ กับปากที่เป็นสีดำยิ้มแบบนี้นะฮะ ซึ่งเจ้า Billy เนี่ยก็เป็น Entity ในตัวเกมนะครับที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเขาเป็นใครนะฮะ โอเคครับทุกคน เมื่อเราใส่ seed มาแล้วนะฮะ เราก็จะมาเกิดที่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเกาะแห่งหนึ่ง เกาะใหญ่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าดูดิ ภูเขาคือแบบแปลกประหลาดมาก มันดูแปลกอ่ะ นี่ผมขออนุญาตเปิดกล่องนะฮะ จะได้แบบฟาร์มของง่ายๆหน่อย คือต้องบอกว่าเจ้า Billy เนี่ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ คือแค่แบบว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาเนี่ย เขาก็จะดีกับเราเว้ย เอาจริงนะ มันเป็น Entity อีกตัวหนึ่งที่น่าสงสารมาก คือต้องบอกว่าเป็น Entity ขี้เหงาอ่ะ <laughs> เป็นผีขี้เหงาก็ว่าได้นะครับ เพราะเขาเนี่ยไม่มีเพื่อนเลย เขาแค่อยากมีเพื่อนเฉยๆอ่ะ แต่ว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่า เอ้ย เพื่อนอะไร เรามาเล่นสองคนเล่นเป็นใครนะครับ เลยทำให้เกิดเรื่องยิ่งใหญ่ที่นะครับ Billy กลายเป็นฆาตกร คือเขาเนี่ยพยายามจะฆ่าเพื่อนอีกคนทิ้ง เพื่อจะเป็นเพื่อนเพื่อนกับคุณนะครับ ในเรื่องบอกมาแบบนี้นะ ในที่เขาเจอมา อ่า ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจอหรือเปล่า เรามาเล่นคนเดียวไง น่าจะเจอนะ มาเล่นคนเดียวก็เจอได้ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ่ะ ผมคิดไปเองมันน่าจะมีอะไรนะครับ ดูสิ ผมเจอหรือเปล่า เจ้า Billy เราต้องพิมพ์หรือเปล่า พิมพ์พิมพ์ก่อน Hi เราพิมพ์ดูนะครับ Hi เผื่อมันตอบกลับมา ตอบไหม ไม่ตอบแฮะ ไม่ตอบนะครับ ไม่มีเสียงตอบรับที่ท่านเรียก เฮ้ย ผมได้ยินเสียงแมงมุมว่ะคนดู โอ้โห ดูดิ มันเป็นเกาะที่แบบ วัด เกาะลอยฟ้าเหรอวะเนี่ย ต้องกดนั่งครับ กดนั่งแล้วกดตัว ซี อ้าว ทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้ เฮ้ย ทุกคนผมเจอที่สปาวแมงมุมเฉยเลย ว่าแล้วได้ยินเสียงแมงมุมมาจากไหน แล้วมันมาแล้วไง ไฟดิครับ กระโดดฟัน มาดิ เออ ตายไปน้อง เอาทำอะไรวะเนี่ย ผนึกก่อนผนึก อุ้ย แอปเปิลชาร์จเอามาเลย เอามาเลย โดของก่อนครับ โดของ โอเค ได้เหล็กมาเพียบเลย ดีมาก ไปเลยครับ ไม่อยู่แล้ว <laughs> คือผมกดนั่งแล้วกดตัว C ไม่ได้หรอ เวอร์ชันนี้ทำไม่ได้นะครับ ปกติมันจะนั่งแล้วกดตัว C มันจะขยายใหญ่ให้เราเนี่ย ขยายซูมให้เรา เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูเกาะข้างบนนิดนึงนะฮะ อยากดูมันแปลกประหลาดแค่ไหน เฮ้ย ผมเจอแล้วครับ แล้วมันมองหน้าผมอยู่ตอนนี้ทุกคน Hi my name is Billy ว่าไงครับ Hi เราก็ทักทายบ้างดิ Hi my name is Jack นะครับฉันชื่อ Jack และดูเหมือนเขาจะไม่ทำอะไรเรานะเห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่มันเป็น entity ที่ไม่ใช่น่ากลัวขนาดนั้นอ่ะเขาต้องการเพื่อนด้วย ตรงนู้นมีซอมบี้นะ โอเคมีอะไรแปลกๆไหมไม่มีถ้าเกิดว่าผมตีเขาจะเกิดอะไรขึ้นด้วยวะ เฮ้ยมีชื่อขึ้นด้วยอ่ะ มีชื่อขึ้นด้วยฮะแต่ถ้าเราทำแบบนี้ไม่มีชื่อขึ้น เฮ้ยตีได้อ่ะอะไรเนี่ย อ้าวตีได้ เดี๋ยวผมลองฆ่า Billy ดูนะ เขาจะเป็นยังไงหรือเปล่าเอ้า หายไปไหนแล้ว หายตัวไปแล้วอ่ะ อย่ามาฆ่าฉันนะ <laughs> เหมือนกลัว ไปครับ รถตุนมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยทุกคนพอดีเลย ไปเราไปอยู่ไปอยู่ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันครับเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยว golem ช่วยเราเองถ้า Billy มา golem ทุบมันเลย อาสเกโดอยู่ไม่โวอาสกาซึเม และ มีผึ้งอยู่ตรงนี้ ต้องสังเกตดูรอบๆด้วยนะฮะเผื่อมีตัวอะไรเฮ้ยนั่นบล็อกอะไรวะน่ะ บล็อกลอยฟ้าสีดำ เจิบ โอเค มาถึงแล้วครับ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงเกาะ มีชาวบ้านที่ใส่เสื้อโคตรจะ cool เลย cool มาก สวัสดีครับ โอ้เอาเนื้อซอมบี้มาแลก emerald หนึ่งเม็ดโคตรคุ้มอ่ะ เขาจะเอาเนื้อซอมบี้เน่าไปทำอะไรวะเนี่ย นี่นะฮะเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขดีนะครับดูเหมือนจะปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม มันต้องมีมากเลยฮะ ผมว่าหมู่บ้านแห่งนี้ระวังไว้นะผมมาเตือนเฉย หมู่บ้านนี้อาจจะพังทลายในไม่ช้า เฮ้ยแมวขาวอะ ดูดิมีหีบไหมผมต้องการหีบ ไม่มีครับอ่าไม่มีก็ไปแล้ว ทำไมมันกระตุกวะเนี่ย อ๋อมันจะมืดแล้วว่าแล้วทำไมกระตุก หาที่นอนก่อนดีไหม นอนที่นี่ก่อนเฮ้ยนู่นอะไรหมู่บ้าน เอ็ม ซี หรือเปล่า ฮะไม่ใช่ครับผมเจอหมู่บ้านแปลกๆอ่ะ เดินไปดูแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่หมู่บ้าน เอ็ม ซี ครับหมู่บ้านอะไรไม่รู้ว่าดูดิ โอ้ตรงนู้นมีประตูอันนี้ด้วย Nether เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราไป Nether ด้วยนะครับเขาบอกว่าใน Nether เนี่ยจะมี Billy ร่าง Nether ด้วยนะมันเป็นยังไงวะร่าง Nether นี่นะ มืดแล้ว พระจันทร์ขึ้น นี่นะครับบ้านเดี่ยวที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีดำทุกคน มันจะมีตัวอะไรออกมาหรือเปล่านะ ไม่น่าจะมีหรอกมั้ง โอ้ยโอ้โหดอกไม้นี่มันเป็นพิษครับ โดนไม่ได้ตีออกก่อน โหบ้านร้างนะครับน่าจะอยู่มาหลายปีละ เดี๋ยวผมทำไฟก่อนมืดมาก จึ๊บ เฮ้ย I like you what เจ้า Billy นายชอบฉันอย่างนั้นเหรอ ถ้านายชอบฉันเนี่ยนายก็แสดงตัวออกมาอีกทีดิ คราวนี้ฉันจะไม่ตีนายละ แต่ฉันจะฆ่านาย เอา เอาไม่ตีก็ไม่ตีไง ถูกไหม ไม่ตีแต่จะฆ่า มีเครื่องเล่นเพลงด้วย พอดีเลยผมมี music dance อะไรไม่รู้เนี่ย ได้มา ลองใส่ดู เฮ้ย ตึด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 อ่ะตึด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  เอ้ย เออ ตึดตึดเพลงดี เพลงดี โอ้โห เพลงเพราะมากครับผม แบบนี้กูไม่ต้องกลัวแล้วผี Billy อ่ะ อ่า มีเพลงเพราะๆนะครับ โอ้มีชุดเกราะด้วย ขอบคุณมากครับ ใส่เลย รออะไร เออตึดตึดอ่ะตึดตึดโอ้ จู เอว่าเน่ฉันจะมาตามล่าพี่ Billy มันอยู่ไหนออกมาเดียวเน่ฉันไม่กลัวมันหรอก ออกมาเดียวเน่พี่ Billy มึงอยู่ไหน มึงเชี่ยร้องมันเพลงได้ไงวะเนี่ย เผาเนื้อก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ฟังเพลงชิวๆไป มาแค่นี้พอครับ โอ้ยเพลงโคตรสดใสเหลือเกิน เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม Herobrine เหรอวะ เอาเอา เอ่อ Herobrine เหรอ ทุกคนมันตัวอะไรอ่ะ มันมองผมด้วย เตรียมตัว เตรียมตัวบวก Herobrine ครับทุกคน Herobrine ใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ่าเขาไม่มองผม ยังไง อ่าอ่ามองแล้วสวัสดีครับพี่ พี่เขียนป้ายอะไรเนี่ย มาเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ ได้เป็นใครก่อนเนี่ย Billy เหรอ ใครอ่ะ ไม่รู้จักครับ แต่เต้เปิ้ลทองก่อนเผื่อมันตีเรา โอเค one two three เอ้า ตีไม่ได้อ่ะ อะไรอ่ะ อืมทำไมตีไม่ได้เหรออืมอืม โอ้โห ตีไม่ได้ครับคุณดู อ่าเรามาถ่ายรูปหน่อยนะ อ่า ถ่ายรูปครับ ตอนนี้ผมเจอผีอะไรไม่รู้ แต่ว่าเหมือน Herobrine เฮ้ย มันหายตัวไปแล้วอะแล้วมันมีเสียงชื่อๆด้วย jump scare เหรอน้อง เดี๋ยวมันหายตัวไปแล้วไง ไม่เป็นได้ไหมผีแบบเนี้ย ไม่เป็นแล้วก็เพื่อนผีกระจอก กูไม่เป็นกับมึง <laughs> เพื่อนเชี่ยอะไรเหมือน โอ้ มีหีบไหม มันก็ต้องมีหีบสินะ และซอมบี้ตัวนี้มันดูมันอยากกินผมมันหิว หิวเหรอ ได้เลยครับจัดให้เรียบร้อย ก็ไม่มีหีบเนาะ มีหรือเปล่า ไม่มีครับ เสียดาย เดี๋ยวลองขุดก่อนเผื่อมี มีไหม ต้องมีหีบสิ ไม่มีได้ไง มีทองอย่างเดียว โอ้ยเนี่ยเจอแล้วหีบ โอ้ โอเคครับ มีไฟแช็ก มี obsidian สองชิ้น เดี๋ยวดูดิ ไปได้ไหม อืม ไม่น่าจะไปได้ครับ อันนี้มันเกะกะมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป Nether ตรงนี้แหละครับ นะ เดี๋ยวเราต้องหาที่ขุด diamond ก่อนครับ ต้องไปสำรวจถ้ำ ทำบ้านใหม่ ให้มันดูดีกว่านี้ เอาใยออกก่อน ดูไม่สวยเลย อ้าวเจอป้ายครับทุกคน โอเคเจอเจอยิงมา ตาย ไหนดูซิป้ายเขียนว่าอะไรครับ I see you อ่า I see you นะครับฉันเห็นคุณอยู่ แล้วคุณอยู่ตรงไหนตรงวันนี้คุณอยู่ไหนครับ Billy คุณอยู่ที่ไหน โอ้โอ้ my god ถ้ำใหญ่มากครับ แบบนี้มีโอกาสเจอ diamond นะฮะ ลงมาแล้วฉันลงมาแล้วจ้า ไหนดูดิมี diamond ไหม โอ้โห บล็อกก่อนอ่ะบล็อกไม้ไปไม่ได้ขุดไง เอาเจอป้ายแล้วครับ เขียนว่าอะไร เอาอะไรอะ คุณต้องตายเหรอไม่เอาไม่ตายครับ Billy อะไร โกรธฉันแล้วเหรอ แน่จริงก็ออกมาฆ่าโอ้เจอ diamond แล้วไหนฉันจะฆ่าคุณโอ้ตรงนู้นก็มีฮะ พอดีเลยครับ ไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราไป Nether กัน คลิปนี้เก็บ diamond ก่อน นะฮะ สวยได้มากี่ก้อนเนี่ยสี่ก้อนนะฮะพอแล้วแค่นี้แหละ หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วไปฮะเดี๋ยวตุย นี่คือลิฟต์ส่วนตัวของผมนะครับ ลิฟต์ธรรมชาติ ใช้น้ำในการขึ้นไปนะฮะ เอ้ยเออเจ้า Billy มาไงเนี่ย สวัสดีครับ เจออ่าเจอกันอีกแล้วนะฮะแล้วก็หายตัวไปแล้วโอ้ย มันยังไม่หายตัวมันยังไม่หายตัวเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูหน่อย ว้า นี่ แล้วมันหายไปอีกแล้ว หายตัวบ่อยเหลือเกินนะเจ้า Billy เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะเฮ้ย Billy ร่างสีดำครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดก่อนบมโอเค มันมองหน้าผมไม่หยุดเลยเดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อนนะ Billy ร่างสีดำเหรอ เจอธนูผมหน่อยจุ๊บ เอ้ยยิงไม่เข้าอ่ะ ทุกคนยิงไม่เข้า อะไรละอะไรละเอ้า ตีไม่ได้ มันตีไม่ได้ทุกคน โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ฟ้าผ่าว่ะ jump scare แบบโหดเหลือเกิน <laughs> มีการเล่นลูกเล่นฟ้าผ่าใส่ด้วยนะ แล้วผมว่าตรงนี้น่าจะมี diamond ทุกคน เดี๋ยวขอหา diamond อีกนิดนึงโลภมากแล้ว นี่เขาเรียกว่าโลภมากนะครับ อย่าโลภมากทุกคน กูจะเอา diamond นะมีปัญหากูจะโลภอะ มันต้องมีอีกขอนิดเดียว ชิ้นเดียวก็ได้ ชิ้นเดียวเท่านั้นแลกกับพวก monster เนี่ย มาเถอะมากี่ตัวก็ได้ monster อะแต่ขอ diamond หน่อย โอ้แล้วเราเจอ dungeon นี่ไง my god oh my god หยุดนะ หยุดโอ้เจอแล้ว diamond เยี่ยม เดี๋ยวเอา monster มาไม่อยู่เลยครับ อ่า ฆ่าทีตัวนะฮะปั๊ม ปั๊ม ปั๊มอ่า โอ้ช็อตนี้ เท่มาก พี่แจ็คปะทะกับ monster ในถ้ำอย่างโหดเฮ้ยอ๋อยิงมา ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันเวลตายแล้วตอนนี้ ตืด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 โอเคมึงทำกูได้แล้วไปครับไม่มีหีบก็ไปแล้ว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอหีบแล้วเย้ คิดว่าจะไม่เจอแล้วฮะ เจอแล้ว โอ้มีสมุด enchant ครับมีท็อตด้วยพอดีเลย เสียดายอ่ะอยากได้หีบอีกอ่ะผมว่าไม่น่าจะมีสักสองหีบนะเอออยากได้เดบง diamond อะไรแบบเนี้ย แต่ผมเดินหาหมดแล้วครับไม่เห็นมี นะฮะ แต่ตรงนี้เราไปยังอ๋อทางตันครับไปทำไมอะทางตัน เออ เฮ้ย เจ้า Billy นายมาทำอะไรตรงนี้ อ่า นะครับ หายตัวไปแล้ว เจ้า Billy โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคน ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมันวิ่งตามผมมันวิ่งตามผม มันไปไหนแล้วโอ้ my god โอ้ไม่อยู่เลยครับ ไปแล้วไปแล้วครับโอ้ยขนลุก รอบแรกมันไม่ตีไงแต่รอบนี้มันวิ่งจากกระเดือเฟดอะ มันเจ้าชิดผมแล้วมันโกรธแล้วเจ้า Billy โกรธแล้ว กลับทางเดิมดีกว่าฮะ <laughs> ทางลงไม่ไปแล้วใครไปก็ไปเถอะ พี่ไม่ไปแล้วหนึ่งคนใครไปก็ใครไปก็ไปใครกล้าไปไปเถอะนะพี่ไม่ไป ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ผมเยอะๆเลยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปตามล่าเจ้า Billy กันต่อนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไป Nether กันนะฮะไปดูซิว่าใน Nether เนี่ยเจ้า Billy มันจะมีหน้าตาร่าง Nether หรือเปล่าวันนี้ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมบ๊ายบายครับแล้วเจอกัน